พาพี่น้องมาชมสวนถั่วค่ะ มาซื้อถั่วนำเพิ่น บ่แม่นสวนของ buapan เองดอกค่ะ สวนคนขยัน เลาขยันขยันพี่น้องเบิ่งถั่วเลางามงาม คนผู้เดียวเด้ สามารถปลูกสามารถเฮ็ดได้ จะว่าปลูกผักจะว่าเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ ยอมรับในตัวเลาอยู่ค่ะ ขยันอีหลีคนในหมู่บ้านของ buapan นี่ล่ะค่ะ ชื่นชมเพิ่นชื่นชมเพิ่นนะคะ ก็เลยเห็นความขยันของเพิ่นแล้วก็เห็น พืชผักเพิ่นออกดอกออกผล เพิ่นประสบความสำเร็จในการปลูกผัก ได้กินหน่วยกินหมากกินผลพี่น้องก็เลยเอา ชื่นชมเพิ่นก็เลยถ่ายคลิปเป็นคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแหน่พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องพู้นจะว่าจักแปลง เบิ่งถั่วแหน่ ดกของเลาคักพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งหน่วยถั่วแหน่กองอยู่นำดิน อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพู้นน่ะ พู้นน่ะแต่ละล็อก แต่ละล็อกจะมีจักล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกค่ะ มีหกข้างหกล็อกล็อกหนึ่งก็ยาวยาวเด้ เนี่ย แต่ละล็อกของเลาเนี่ย สิเป็นลักษณะนี้เลาเฮ็ดเอง คนผู้เดียวสามารถเฮ็ดได้ หลายปลูกผักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอีหลี เนี่ย คนขยัน หลายค่ะพี่น้อง ถั่วเลา งามค่ะ อยู่บ้านหนองพลับค่ะหนองพลับตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายผู้ใดอยากได้บักถั่ว ก็มาอุดหนุนเลาได้นะคะ เลาปลูกขาย คนขยัน เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นคือผู้เฒ่าเพิ่นคือสุภาษิตเพิ่นว่าไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เลาเป็นคนโตคนเดียว ลูกเต้าเลาก็มีอยู่ดอกแต่ว่าหมายถึงว่า โตคนเดียวที่เฮ็ดแหมพี่น้องที่เฮ็ดแปลงผักนี่แหมคือลูกเต้าเพิ่นก็มีหน้าที่การงานเบิดทุกคนแล้วแม่นบ่แต่เลาอยู่บ้านเลาอยู่เฉยบ่เป็นอยู่นิ่งบ่เป็นคนขยัน อยู่นิ่งอยู่เฉยบ่เป็น หาแนวเฮ็ดโอ๊ยพี่เก็ดกับแปลงพี่อีก มาชื่นชมเพิ่น เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอกพี่น้อง เพิ่นน่ะขยันคัก มาเบิ่งผลงานของเพิ่นที่เพิ่นประสบความสำเร็จปลูกพืชผักออกดอกออกผลได้ขาย ได้ขายซุมื้อซุมื้อพี่น้องเบิ่งติเบิ่งติสะออนเด้สะออนหน่วยบักถั่วเด้พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะพู้น เพิ่นเก็บออกไปแล้วเด้นี่ เบิ่ง เบิ่งสะออนหลาย กองกองอวยยั่วอยู่พุ้นน่ะ หน่วยบักถั่วเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย สะออนคักพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย จั่งใดจั่งดกคักแท้พี่น้อง เบิ่งติ เบิ่งติ อุ้ย เป็นตาม่วนเนาะ ลาวบอกว่ายามลาวมาเก็บผัก ลาวก็ม่วน ลาวก็มีความสุข ความสุขที่ได้เฮ็ด ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ได้ ยามนั้นก็ขายได้เงิน ขายได้เงินแล้วก็ยามเข้ามาในสวนก็เห็นพืชผักออกดอกออกผล ลาวว่าลาวมีความสุข พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย สะออนหน่วยบักถั่วเพิ่นเด้ พุ้นน่ะ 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 เอ้ย เอ้ย ดกคักดกแน่พุ้นน่ะ เอ้ย งามคัก เอา พาชมสวนส่ำนี้ล่ะค่ะ